ได้สัมผัส กับความห่วงใย ลา ที่เราห่างกันแสนไกล สุดยอด สามสิบได้ไหมครับ เกิดทันแต่อายุแค่ยี่สิบห้าเองครับผม เกิดทันแต่อายุแค่ยี่สิบยังมีบ้างไหมครับผม อายุยี่สิบแต่เพิ่งอกหักมีไหมครับผม ดีใจครับที่ทุกคนจำเพลงของเราได้นะครับแล้วก็ยังมีเพลงหนึ่งที่อยากจะทบทวนความจำทุกๆคนนะครับเพลงนี้ใครร้องได้ผมรบกวนช่วยกันร้องดังๆได้ไหมครับ ได้ไหมครับ ที่ดีกับคนที่รัก เขาที่เธอผูกพัน ก็พอจะรู้ว่าเธอต้องการเลือกใคร ฉันก็คงไม่ ตกเป็นส่วนเกินและเคยตกเป็นส่วนเกินมาแล้วทุกๆคนด้วยครับ โอ้โห ดีใจมากเลยนะครับที่ ทุกๆคนยังจำเพลงของเราได้นะครับ
ใช่บอย
ดีใจมาก
รู้ไหมเราไม่เจอกันกี่ปี
ไม่กี่วันนี้เราเพิ่งซ้อมกันมาเลย
ไม่ไม่ถาม ถามคนดู
ผมคนซื่อตรงเกินไปนะ ดีใจครับที่ วันนี้ทุกท่านที่ร้องทั้งคอนเสิร์ตที่พวกคุณได้ฟังกันมาตั้งแต่เพลงแรกจนถึงเพลงนี้เลยนะครับ
ใช่ครับ
ท่านที่ร้องได้ทุกเพลงเนี่ยคุณอย่าเรียกตัวเองว่าเป็นวัยรุ่นเลยนะครับผมบอก โอ้ คุณไม่มีสิทธิ์เรียกคำนั้นแล้วนะครับ
บอยเขาบอกว่า พวกพวก
การการถ่ายรูป Gen Z ก็ไม่ได้ช่วยให้คุณดูวัยรุ่นขึ้นเลยนะครับผมเล่นเพลงขึ้นเลยผมบอกก่อนนะครับ
รู้ไหมว่ากี่ปีที่คุณไม่เห็นผมกับบอยอยู่เวทีเดียวกันอ่ะ กี่ปีครับ กี่กี่ปีครับ ทำไมเขาขึ้นมามันไม่ตรงกับที่เรานับอ่ะ
ใช่ใช่สิบเก้าปีแต่ว่าแต่ว่าอายุวงเราจะพูดให้เราดูอายุเยอะทำไมกันนั้นเนี่ย
เก้านะ โอเค
อายุวงอายุวงจริงๆก็คือ ยี่สิบสองครับยี่สิบสองปีประมาณยี่สิบสองปีใช่ครับ
อ่ะเข้าเข้ายี่สิบสองใช่ อ่าฮะ ก็สิบสิบเก้าปีที่แบบไม่เห็นในโชว์
ก็ หลายๆคนตอนนั้นก็เผลอๆคุณพ่อคุณแม่ก็เพิ่งจะจีบกันตอนนั้นนะครับ ดีใจดีใจที่
อันนี้คืออะไรครับโอ้โหอ่ามาแล้วมาแล้วพี่บอยครับพี่บอยครับ
ครับพี่พีทครับพี่พีท ครับสวัสดีครับ อ่ะเอาเลยเอาเลยถ่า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 ยรูปนะถ่ายรูปเดี่ยวรูปคู่นะครับ ครับไม่ต้องสนใจคนอื่นนี่ก็อยู่ในฮอลเลย โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับพี่ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไม่แล้วไม่มีใครกันเลยเหรอ
แล้วเราลงไปถ่ายรูปกับเขามั่งได้ไหม
เฮ้ยเฮ้ย
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราให้ลงเราให้ลงกัน
อ๋อเดี๋ยวเราโอเค
เราให้ลง ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เออเดี๋ยวรอเขากลับก่อนก็ได้นะถ้าเกิดว่า
บอย บอกว่าอะไร พวกคุณยังจำเพลงของ Peacemaker ได้กี่เพลงครับ อะไรนะ
เสี่ยงมากนะเว้ยเอาจริงถ้าเขาบอกว่าสองเพลงมันนี่ฮาเลยนะเพราะเขาร้องไปแล้วเพราะว่าเราร้องไปแล้ว สองเพลงนะ
เออ
อะไรนะครับครับ เรื่องบนเตียง
อ่า
พี่จะรู้จักเพลงอื่นของผมบ้างได้ไหม
ครับหมดนะ
พี่เจี๊ยบนั่นเมียผมครับคุณไม่ต้องนึกไม่ได้อยู่ในชื่ออัลบั้มเขา เขาไม่ได้มาวันนี้คุณยังตามหลอกหลอนผมอยู่ใช่ไหมครับ ผมจะทำป้ายห้อยคอแล้วนะครับ วันนี้เจี๊ยบไม่ได้มา ผมทำป้าย
ไหนปะ
ผมจะทำป้ายแล้วว่า
อ๋อ
เพราะตั้งแต่เดินมาไม่มีใครอยากเจอผมเลยสักคนเดียว
อยากอยากเจอเจี๊ยบหมด
ใช่ ข้างบนโอเคไหมครับ ข้างบนครับ ขอเสียงวัยรุ่นด้านบนหน่อยได้ไหมครับ ขอเสียงวัยรุ่นด้านหลังหน่อยได้ไหมครับ วัยรุ่นด้านหน้าครับผม
โอ้
intro เพลงมาแล้วถูกใจช่วยกรี๊ดดังๆได้ไหมครับ
อ่า
ขอบพระคุณมากครับขอบคุณมากครับ
รอคอยใครบางคนให้หยุด ไป
มันใช่แล้วมันใช่แล้วนะและทุกทนรอคอยใครบางคน
กันนะ ด้านบนด้านล่างด้านหน้าด้านหลังด้านข้างนะฮะ
ขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณแฟนๆของ Peacemaker ทุกๆคนด้วยนะครับขอบคุณครับ
ใช่ แต่ตอนนี้แฟนๆนะฮะถ้าเป็นแฟนเราจริงอ่ะแฮชแท็กนะ ไอ จี นะคอนเสิร์ตพีทบอยคอนเสิร์ตอยากให้มีไหม อยากแค่ไหนอ่ะ
โอ้ถ้าเสียงแค่นี้เราอยากกล้าถ่ายนะ
เออเราจะ เราอย่าจัดเลยถ้าถ้าถ้าเสียงแค่นี้
คุณถามอีกทีที่ถามอีกทีที่
อยากให้มีคอนเสิร์ต Peacemaker บอยพีทไหมครับ ถ่ายรูปคู่นี้ไว้นะแฮชแท็กบอยพีทคอนเสิร์ตด้วยมาถ่ายเอายืนเรายืนให้ถ่าย
เฮ้ยเราเราเราถ่ายแบบเราอย่างนี้ไหมอย่างนี้ไหมอย่างนี้ไหม
คนดูไหม เอาดีเอาดีกล้องหลังกล้องขอกล้องหน่อยขอกล้องหน่อยนี่มาแล้ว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 
แล้วเราใครแล้วกล้องอยู่ไหนอ่ะ อ๋ออ๋อ
เอาไงดีบอย
รบกวนหน่อยได้ไหมครับชูชูสองนิ้วขึ้นมาสูงๆนะครับ
ได้ไหมครับ อ่า
รบกวนนะครับ รบกวนนะครับ
อ่า
ถ้าถ้าวันนี้ท่านยังไม่ขยับตัวเลยขยับช็อตนี้ได้ก็ได้ครับ ขยับให้ผมหน่อยนะครับขยับให้ผมหน่อยนะครับรบกวนนะครับสองนิ้วแค่สองนิ้วเองครับ นิ้วชี้กับนิ้วกลางอย่าเอานิ้วกลางอย่างเดียวนะครับ
เอาไงบอย
พร้อมนะครับพร้อมนะครับทุกท่านครับพร้อมๆกันนะครับขอบคุณมากๆครับหนึ่งสองสาม